One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูbyกฤษณานะคะ พี่ปูชวนหั่นมะพร้าวเลยนะคะ พี่ปูซื้อมะพร้าวมาจากสระบุรีนะคะ ความคาดหวังของพี่ปูก็คิดว่าเนื้อมะพร้าวเนี่ยถ้าอ่อนพี่ปูจะมาทำขนมนะคะ แต่กลับได้มะพร้าวที่แก่รุ่นเดียวกับพี่ปูมาเลยนะคะ พี่ปูก็ต้องดัดแปลงเมนูแล้วนะคะ จากขนมหวานมันก็เลยกลายเป็นอาหารคาวนะคะ มันมีแก่มากแก่น้อยด้วยนะ เวลาพี่ปูได้ของมาแบบนี้พี่ปูชอบคิดเรื่องเมนูนะคะ ใหม่ๆ ซึ่งกินได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะ ขอให้ได้ทำนะคะ เป็นเมนูไอเดียก็แล้วกันนะคะ วันนี้พี่ปูมีเนื้อมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะคะ พี่ปูจะแกงป่าค่ะ มะพร้าวอ่อนแบบแก่ๆรุ่นเดียวกับพี่ปูนี่แหละ พี่ปูก็จะพักเนื้อมะพร้าวไว้ก่อนนะคะ ไปควักตู้เย็นมาแกแหมตู้สารพัดนึกนี่มีอะไรสารพัดนะคะ มีเนื้อปลาช่อนอยู่ค่ะ ตอนแรกบั่งไว้กะจะไว้ทอดไว้นึ่ง เปลี่ยนใจแล้วนะคะ วันนี้พี่ปูจะแกงป่าปลาช่อนใส่มะพร้าวอ่อน มาดูซิว่า มันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ พริกแกงเราก็มีติดบ้านอยู่แล้วนะคะ วัตถุดิบอะไรเนี่ยอย่าไปให้เยอะแยะวุ่นวายนะคะ ก็ทำเหมือนที่เคยทำนั่นนะคะ แค่เปลี่ยนจากมะเขือมาเป็นมะพร้าวอ่อนสิ ดูซิว่ามันจะออกมาเป็น รสชาติแบบไหนนะคะ แกงกะทิก็มันเกินไป ลองแกงป่าดูกันแล้วกัน พี่ปูเดินไปจะไปเก็บกะเพรานะคะกะเพราไม่มีมีใบยี่หร่านะคะ พี่ปูว่าแกงใส่ใบยี่หร่านี่แหละ ไม่เห็นจะยากเลย ไปทำกันเลยค่ะ เนื่องจากพี่ปูบอกแล้วนะคะว่าพริกแกงของพี่ปูเนี่ยพี่ปูใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วแม่พี่ปูชอบกินแบบละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นพริกแกงของพี่ปูก็จะไม่เป็นก้อนหรอกนะคะ พี่ปูมีการผัดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูจะใส่น้ำมันลงก่อนผัดหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าจะเพิ่มความสวยงามอาจจะต้องผัดน้ำมันลงไป แต่อันนี้ไม่เน้นนะคะ เน้นสุขภาพนะคะ ไอ้เรื่องแปลกๆใหม่ๆแล้วบอกเลยนะคะ ชอบค่ะ เติมน้ำลงไปเลย ในระหว่างที่รอเดือดนี่สามารถปรุงรสได้เลยนะคะ พี่ปูจะใส่น้ำปลาน้ำตาลทรายไปนะคะ ตามรสมือของพี่ปูนะคะ รอเขาเดือดค่ะ และแล้วน้ำปลาพี่ปูก็มาแล้วนะคะ ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ น้ำแกงของพี่ปูเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ปลาลงไปละ วันนี้ปลาของพี่ปูใส่แต่ท่อนหางนะคะเนื่องจากปลาช่อนตัวใหญ่มาก ส่วนท่อนหัวพี่ปูจะพาไปดูอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ใช้วัตถุดิบเหมือนกันแค่เปลี่ยนแปลงเมนูเท่านั้นเอง อันนี้มะพร้าวนะคะใส่ไปนะคะ เคี่ยวไปเลยค่ะไม่ต้องรีบต้องร้อนนะคะให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยนิ่มลงมานะคะแล้วก็ เนื้อปลาสุกแค่นั้นเอง แล้วก็ชิมรสชาติให้ถูกใจตัวเองเท่านั้นนะคะ ไม่น่าเชื่อมันพอดีอีกแล้วค่ะไม่อยากจะโม้เลยนะเนี่ยจริงๆแล้วอะกะจะเติมน้ำปลาสักหน่อยแต่ รสมือของพี่ปูออกมาพอดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูไม่เติมค่ะวันนี้ พี่ปูจะเบาไฟอ่อนๆนิดนึงนะคะเนื่องจากพี่ปูเคี่ยวตัวเนื้อมะพร้าวนะคะ พี่ปูเคี่ยวมาได้สักพักแล้วนะคะพี่ปูพอใจแล้วในเนื้อมะพร้าวของพี่ปูเนี่ยนะคะ พี่ปูก็จะใส่นี่นะคะ เพิ่มสีสันเข้าไปนิดหน่อยนะคะ พี่ปูอาจจะต้องโดนแม่ว่าอีกแล้วนะคะว่า ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านนะคะแต่ว่าคนเรามันต้องมีอะไรใหม่ๆนะคะเป็นเมนูไอเดียของเรานะคะ พี่ปูลองชิมแล้วมันก็อร่อยดีไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ มีเนื้อปลาของเราแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปนะคะ เนี่ยพี่ปูโชว์ซะหน่อยนะคะว่ามันไม่น่ากินตรงไหนพี่ปูก็คงจะต้องปิดคลิปแล้วนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้หรืออยากจะลองแบบพี่ปูก็จัดได้เลยนะคะถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.